ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะ จะมาบอกว่าปังจะต้องไปซิดนีย์ แล้วคือแบบว่าประเด็น <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสี่สิบห้าประมาณนี้ที่ว่านัดกับน้องเจนนะคะ แล้วก็พี่น็อตที่จะต้องไปซิดนีย์ คือปังจะต้องไปทำพาสปอร์ต แล้วคือประเด็นอะไรรู้ไหมทุกคน ปังก็จองกับเจสตาใช่ไหมคะ ว่าเป็นรอบวันนี้เนาะ ก็ flight ตอนแรกอะตีห้า ปรากฏว่าตอนแรกอะเลื่อน เออตอนแรกอะเรา book ประมาณหกโมงมั้ง แล้วก็เลื่อนเป็นตีห้า แล้วก็ตอนเย็นเมื่อวานคือ cancel จ้า ก็แบบโอ๊ยตายแล้ว แล้วทีเนี้ยน้องน้องเจนเขาจองไว้ใช่ไหมคะ ก็เลยน้องเจนก็รีบส่งมาว่า เอ๊ะพี่ปาเจสตา cancel คือยังไงคือปีที่แล้วไม่ได้ไป เพราะว่าแบบไปถึงสนามบินแล้วเขาปิดบอร์ดจ้า ก็เลยแบบอ่ะ เดจาวูหรือเปล่าแม่ ก็เลยแบบโอเค เดี๋ยวเราจอง flight ถัดไปก็คือ รอบนี้ต้องไปถึงสนามบินเจ็ดโมงห้าสิบห้านะคะ เข้า gate นะคะ ไปดูว่าปางจะได้ไป ใช่หรือไม่ ต้องได้ไปทำ Passport แล้วไหมอ่ะ ไปเลยจ้า let's go
เธอทุกคนแล้วคือตอนนี้ก็คือขึ้นเครื่องแล้วจ้า ก็คือคิดว่าได้ไป เพราะว่านั่งเครื่องแล้วไงไงเลิศกว่าปีก่อนนะจ๊ะไปจ้านี่สมาชิกลูกเรือของเรา ไปจ้าไปเจอกันที่ซิดนีย์เลย
และแล้วนะคะปางก็มาถึงซิดนีย์ค่ะ มากับแก๊งเพื่อนๆนะคะ ก็คือวันนี้เหมือนกับว่าทางบริษัทปางเขาจะมีปาร์ตี้กันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ถือโอกาสนี้นะคะ มาทำพาสปอร์ต ก็วันนี้เราจะพูดถึงพาสปอร์ตกันนะคะ ก็คือปางพาสปอร์ตใกล้หมดอายุแล้ว แล้วก็จะต้องย้ายวีซ่าอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าต้องมาทำแล้วเพราะว่าเรามีโอกาสมานะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวปางจะขึ้นให้ดูว่าเขาจะมีรายละเอียดนะคะ ให้เราเตรียมตัวว่าเราจะต้องเอาอะไรมาบ้างทำยังไงบ้าง อย่างแรกก็คือปาง book คิวมาจาก Melbourne ก่อนนะคะ พอ book คิวมาปุ๊บเขาก็จะมีการ confirm ในอีเมลเรานะคะ ว่าเราจะต้องมาเวลาไหนวันไหนนะคะ พอทีนี้เราขึ้นไปทางนี้มาตรการของเขาคือว่าถ้าคนที่ไม่ได้ทำจะมาเป็นเพื่อนเนี่ยต้องให้ลงมาข้างล่าง เราก็ เลยอ่ะโอเค ได้ได้เลิกงามยามดีไปทำนะคะ ก็คือไม่ยากเลยนะคะ เอกสารที่จะทำของปางอะทำพาสปอร์ตใหม่ก็คือต้องมีพาสปอร์ตตัวเก่านะคะ ต้องมีบัตรประชาชน แล้วก็ตามจริงเขามีซองที่เป็นซองเหมือนเป็นซอง เอ ห้า ค่ะเอาไว้ส่ง เพราะว่าเราอยู่ต่างเมืองใช่ไหมคะเขาจะต้องส่งไปรษณีย์มาให้เรา เราก็เตรียมมาเลยจากที่ Melbourne นะคะ เพราะว่าจะได้รวดเร็วแล้วก็สะดวก แล้วเขาก็จะมีให้เลือกนะคะ ระหว่างพาสปอร์ต ห้า ปีกับ สิบ ปี ห้า ปีจะอยู่ที่ หกสิบ ดอลค่ะ แล้วก็ สิบ ปีจะอยู่ที่ เก้าสิบ ดอลปางก็เลือกจัดเต็มไปเลยจ้า สิบ ดอลนะคะ แล้วอันนี้ก็คืออันนี้คือกงสุลค่ะ กงสุลใหญ่ที่นครซิดนีย์นะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวปางจะพาชมเที่ยวซิดนีย์นะคะ ในช่วงกลางวันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าปาร์ตี้ยังไงอะไรยังไงก็จะต้องติดตามกันนะคะ ไปเลยจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่น็อต
ตอนนี้เราอยู่ที่ซิดนีย์ครับ
ชึงแล้วก็มีเสียงชึงไปหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ในไทยทาวน์นะย่านไทยทาวน์
อ่ะ มีคำถามจากทางบ้านทำเองแหละทำไมถึงตั้งชื่อไทยทาวน์
ผมว่านะน่าจะมีคนไทยเยอะ แล้วคนไทยแบบทำธุรกิจแถวนี้เยอะเขาเลยตั้งชื่อเป็นไทยทาวน์มากกว่า ไม่รู้จริงหรือเปล่าคิดว่า
เอ อ ไงอะ แต่ก็ว่าใช่นะพี่เนาะ อ่ะ เซิร์ฟเซิร์ฟโชว์ภาษาไทยดีกว่า โน่นพี่นัท
ร้านชาไทยเนี่ย
นี่อันนี้ร้านชาไทย
ร้านเนี้ย ดังมากนะ
อ่า ดังนะจ๊ะ นี่เขาขายข้าวกล่องอยู่ข้างหน้าเลยจ้า แล้วนี่ป้ายร้านไทยจ้ะ ร้านเพื่อนนี่ไง อย่างที่พี่น็อตว่าคงจะจริง <laughs>